กดน้ำก่อนสิ
อ่ะ
อืม บะหมี่ทำเองเหรอไหนลองชิมสิ
คุณหมีทำเองค่ะ ป้าทำเอง
เออ
เส้นเขาจะมีความหนานุ่มกว่า
เดี๋ยว เส้นเหนียวมันเป็นบะหมี่ไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฉันจะกิน หมูแดงกับเกี๊ยวน้ำ เพราะเยโบย่าบอกว่าเกี๊ยวเขาอร่อย
เพราะเขาทำเอง
เขาซื้อมาจากร้านอื่น
แรงมาก
แล้วเป็นเจ้าหญิงอะไรไม่รู้ซูดก๋วยเตี๋ยวดังมากนี่ตกใจเลยอ่ะอ๋อไม่ค่อยปวดหัวแล้วค่ะถ้าสังเกตจากผมไม่มีละตอนเนี้ยไปหมดละคือตอนแรกอะก่อนมาเป็นผู้จัดการก็ผมเต็มเลยเนี่ยผ่านไปสิบกว่าปีไปไหนหมดก็ไม่รู้เหมือนกันงงแม่
คือเจ้าหญิงทำปวดหัวใช่ไหม
ใช่เรื่องเยอะเรื่องมากจะตายใครจะรู้เนี่ยแล้วเราก็เป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยฝากคุณผู้ชมเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
ต้องทนเพราะทำงานด้วยกันนอกจากเป็นผู้จัดการแล้วนี่มาเป็นนี่ให้โอกาสให้โอกาสมาเป็นดารามาเป็นพิธีกรร่วมตอนโปรโมทคืออะไรเจ้าหญิงบุ๊คโกะคุณหนูลีโอซิสเตอร์เบลเยียมคือดิฉันไม่ได้มีส่วนตัดสินใจอะไรเลยนะคะจะบอกเลยค่ะ